สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกุมและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาฝึกอ่านไพ่สุขภาพกันนะครับ สุขภาพของชาวราศีกุม เป็นอย่างไร เด็ก เป็นมหาเล็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญ ของคุณนะร่างกายสุขภาพคุณ ปกตินะ เพราะว่าคุณดูแลเอาใจใส่ตัวคุณเองเป็นอย่างดี มีการ ทานยาบำรุงนะลักษณะของการดูแลเอาใจใส่อย่างดี เด็กถือเหรียญแสดงว่าอะไรที่มีประโยชน์ต่อคุณคุณซื้อหมด <laughs> ซื้อมาบำรุงจัดหามา เพราะฉะนั้นร่างกายสุขภาพของคุณเบิกบานแจ่มใสสุขภาพดีอยู่ แล้วมีเรื่องของการออกกำลังกายไปเดินตามสวนสาธารณะ นะครับผม แต่บางอย่างมันก็เกิดขึ้นได้ ในเรื่องของการยืนนานๆแล้วปวดเอว สังเกตได้ว่าราศีกุมเวลาเรายืนนานๆนะ มันมีลักษณะเหมือนปวดที่ประมาณ กระดูกตรงหลัง กระดูกตรงหลังช่วงเอว ในกรณีชาวราศีกุมที่ยืนนานๆ อ่า ลองสังเกตดูนะครับ ช่วง ช่วงหลังที่เอว อ่า มันจะเป็นจุด จุด จุดที่บอกว่า เวลายืนนานๆแล้วมันจะเริ่มปวดเอว อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่ง แต่สุขภาพโดยรวมไม่มีนะ มีก็ต่อเมื่อถ้าเรายืนทำงานนานๆ ผู้หญิงยืนทำงานนานๆ ถ้าเป็นสุภาพสตรีแล้วยืนนานๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะเกิดได้ ชัดเจนคือเรื่องของการปวดหลังปวดน่องแล้วก็ปวดส้นเท้า รวมไปถึงที่รองช้ำด้วย นะครับผม อันนี้เป็นการปวดเมื่อยเหมือนเรา เหมือนเราใช้ร่างกายไปนานๆ มันเป็นอาการล้า อืม ใบที่สองเป็นปัญหาสำหรับคุณไหม ไอ้ที่ปวดหลังปวดน่องล้าที่ขาเวลายืนปวดรองช้ำ เฮอร์มิทถ้ามันอยู่นานๆก็ปวด <coughs> ถ้ามันเป็นนานๆ ถ้าเราทำอะไรนานๆเงี้ย ยืนนานๆ ปวดแน่นอน โดยผู้หญิงสุภาพสตรีที่ใส่ส้นสูง รองช้ำนี่ต้องมาแน่นอนประมาณเขาเรียกว่าอุ้มฝ่าเท้าตรงกลาง ถ้าคุณได้ได้นวดได้คลึงเบาๆ ได้กดนะ ระหว่างใต้หัวแม่โป้งเท้าอ่ะ วัดมาถึงส้นเท้าแล้วกึ่งกลางแล้วคุณเอามือกดอ่ะ คุณจะรู้สึกสบาย เราจะดูแลสุขภาพอย่างไร เดวิล แช่เท้าใน กระบะหรือในอ่างแช่เท้าในอ่างน้ำร้อนในอ่างน้ำอุ่น เอาอุณหภูมิที่เรา สัมผัสแล้วเรารู้สึกพอดีพอดีอ่ะแต่จริงๆอ่ะราศีกุมอ่ะ ถ้าถ้าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายคุณรู้สึกปวดน่องปวดหลังนะ ปวดข้อเท้าเวลาทำงานยืนนานๆเดินนานๆเนี่ยผมอยากให้คุณไปแช่น้ำร้อนนะเขาเรียกว่าอะไร น้ำพุร้อนน้ำแร่ แต่ถ้าเราไม่สามารถไปจัดหาอย่างนั้นได้อะ หาถัง ถังใหญ่ถังแบบฝังถังทรงสูงที่เราแช่แล้วมิดน่องอะนะนึกภาพออกนะหรือจะเป็นอ่างน้ำที่มันตามโรงแรมรีสอร์ทที่เป็นระบบน้ำอุ่นคุณไปแช่ทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้คุณรู้สึกเบาสบายดีขึ้น หนึ่งการแช่น้ำร้อน เรียกว่าแช่น้ำอุ่นนะละกันถ้าน้ำร้อนมากเดี๋ยวจะ ไอ้นั่นนะเริ่มแช่น้ำร้อนน้ำอุ่น อ่าถ้าใครมีงบน้อยหน่อยก็เป็นกะละมังเอาแค่เท้า ถ้าใครมีงบขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็เป็นกะละมังสูงสูงที่แช่ได้ถึงน่อง แต่ถ้าใครมีงบเยอะๆเลยแช่ลงไปทั้งตัวเลย มันจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นหนึ่งแช่น้ำร้อนสอง นวดน้ำมัน เนี่ยถ้าคุณมีอาการบางทีปวดล้าปวดเมื่อยอย่างที่บอกอะเอวน่องส้นเท้าอะไรเงี้ยถ้าถ้าเป็นไปได้หรือมีโอกาสอาจจะต้องไปนวดไทยนวดสัมผัสนวดน้ำมัน อันนี้จะเป็นการดูแลเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของการบำบัดบำบัดผ่อนคลายซะส่วนใหญ่ของชาวราศีกุมนะ อ่าสำหรับคนที่เป็นขานวดอยู่แล้วอันเนี้ยพูดปุ๊บเนี่ยคุณเก็ตได้เลยคุณรู้ได้เลยว่าคุณก็ทำเป็นประจำทุกอาทิตย์อยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะสำหรับคนที่ยังไม่เคย เริ่มจากการแช่น้ำไปก่อน มันจะทำให้รู้สึกขาเท้าเบาขึ้นนะ ขอดู บทสรุป ทำเรื่อยๆทำบ่อยๆทำเรื่อยๆทำบ่อยๆมันจะทำให้ดีต่อสุขภาพของคุณเองแต่อย่างน้อยคุณก็ดูแลดีที่สุดแล้วแหละ อืมหกดาบเรื่องของสุขภาพเรื่องของการดูแลร่างกายคุณก็ดูแลเป็นประจำอยู่แล้วแหละแต่แค่อาการพวกนี้มันอาจจะสำแดง ถ้าปล่อยไว้ที่ไว้ถ้าปล่อยไว้นานๆมันก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรัง นะแต่โดยรวมสุขภาพส่วนใหญ่คุณปกติดีนั่นแหละแต่มันก็จะมี สำหรับคนทำงานก็จะมีเป็นพื้นฐานแล้วปวดเมื่อยร่างกายปวดเมื่อยเอวหลังน่อง รองช้ำอะไรพวกนี้แต่บางทีเราก็อยู่ด้วยความแบบว่าเออมันก็ทนเป็นปกติอ่ะ อ่าแต่ถ้าสำหรับคนที่นวดบ่อยๆคนที่แช่น้ำอุ่นบ่อยๆมันก็จะเป็นการดูแลร่างกายของเราให้มีเขาเรียกสมรรถนะสมรรถนะที่มันใช้งานได้ได้อีกยาวนาน อ่าแต่ถ้าคนปล่อยปละละเลยไปอ่ะกินแต่ยาหรือไม่ค่อยได้สนใจมันอาจจะกลายเป็นปวดเมื่อยเรื้อรังหรือกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังได้นะครับผม โอเคนะราศีกุมภ์ประมาณนี้นะครับจบแล้ว ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ